ทำแก๊งเป็นไงบ้างครับทำมากี่วันแล้วนี่
อืม ประมาณเดี๋ยวนะ4 วันค่ะขึ้นวันที่25
อืมเป็นไงบ้างครับดีไหม
ก็โอเคดีครับ
แล้ว คนที่บ้านรู้หรือยังนี่ เรื่องทำแก๊งทำอะไรที่นี่ครอบครัว
หืม รู้แล้วค่ะรู้แล้ว
เขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าก็โอเค เขาไม่ได้ว่าอะไร
อืม
ตกใจนิดหน่อยเพราะว่าไม่เคยทำเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ครั้งแรกเหรอครับ
ค่ะ ครั้งแรกเลย
เก่งจัง
มีรางวัลไหม
เอาเป็นอะไรดีครับ
อืม
<laughs>
อืม คิดไม่ออก
เอาเป็นอะไรดีนะ
เอาเป็นอะไรดีไม่รู้อ่ะไม่อยากได้อะไรแล้ว
อ้าวไม่อยากได้อะไรแล้วเหรอครับ
ก็อยากอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ถึง
อยากได้อะไรอะ อืมอยากได้อะไรครับ
หืม
อยากได้อะไรครับ
อยากได้อะไรอ่ะ
อืม
ก่อน
อืม
เห็นไหม
อืม
เห็นไหมว่าตัวเองก็ไม่ทำพอถามแล้วก็ตอบแล้ว
<laughs> เดี๋ยวหอมหัวทีหนึ่ง เอ้ยเอาเป็นอะไรครับอุ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาใจเย็นครับใจเย็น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 อะไรอ่ะ <laughs> อืม เอาเอาเอาเป็นอะไรครับ
ไม่รู้ ไอ้เสือ
เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้เป็นอะไรหรือเปล่า เป็นอะไรครับ หืม เป็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้
เป็นคือ ไอ้ คุณจำได้ไหมที่เราบอกคนที่เป็นผีอ่ะ
อือหือ
ผีอำ
ไม่เห็นแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เป็นไรครับ พี่รู้บ้านไอ้เสือคนนี้ไหม อย่าไป
เดี๋ยวน่า
เขา
จะไม่เห็นหน้าแล้วครับน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้ว <laughs> คนกำลังฟินเลยไอ้เวน เป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
อืม
หืม
ไม่เป็นไรครับ
อ้าว
นิสัยไม่ดี
อ้าวไปทำอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่หมายถึง ผีตัวนี้
ฮัลโหลครับ ขอสายคิดหน่อยครับ บอกปัญหางานใหม่เลย ไม่น่าได้ทำที่นี่แล้วครับ โอเค เคลียร์ด้วยครับ ชี้อะไรครับพระจันทร์เหรอ
พระจันทร์
ไหน
ใช่นี่ไง
ไหนครับ
อืม
ไหนชี้ยัง
นี่ไง
อุ้ย
โอ้ย
อ้าวหัวใจครบ5 ล้านเหรอโอเคเดี๋ยวทำตามสัญญาก่อนนะแป๊บนึง คิดถึงนะ คิดถึงจัง อยากอยู่ด้วย โอเคตามสัญญาแล้วนะครับผม ก็ไม่ได้บอกว่าจะกดเอ็น ตามสัญญาครับ นิ่งเลยโดนแกล้งเป็นอะไรหรือเปล่า
ใช่
อืม
มัน
แค้นเหรอครับ
แค้น
ไม่เป็นไรไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ย
เอ๊ะ
พีแพรโดเนทให้ 5,000 บาท
ฮะ
จุด
อุ้ย ขอบคุณครับพี่ พี่เป้ พีเป้นะครับผมพี่พีเป้ด้วยนะครับผม <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณของขวัญด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรนะ เป็นไรครับไม่ต้องเป็นไร
ไม่ได้เป็นไรครับ
เอ้าเห็นนิ่งไปเลย
ไม่ได้เป็นไร
<laughs> เอา ซึมเลยเหรอ
อืมซึมอะไรไม่ซึม
อ้าว ก็ต้องไปบอก
ไม่ซึมไม่ซึม
ก็ต้องไปบอกเขาว่า เวลาอยู่กับหนุ่มห้ามแกล้งไง
อะไรนะ
อ้าว เวลาอยู่กับหนุ่มห้ามแกล้งบอกเขา
เขาไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำเขาเป็นผี
เอา
โดนเขาแกล้งอยู่ทุกวัน
ก็ก่อนออกมาเจอกันก็จุดธูปไง
คนนี้เขาไม่สนหรอกเขาไม่กลัวทูตเขาไม่กลัวพระด้วย
อ้าวแย่เลยถ้างั้น
ทำอะไรไม่ได้เลยผีตัวเนี้ย ไล่ให้ไปเกิดก็ไม่ไป
พี่แพรวนะพี่แพรนะครับ